สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน การ วัดหาขั้วของแบตเตอรี่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ ต้องเท้าความอย่างนี้นะครับ แบตเตอรี่ DC จะมีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ หากเราไม่สามารถ เห็นขั้วบวกและลบได้ เราจะไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นบวกและลบ เราจะมาทำการ สอนวัดนะครับว่า ฝั่งไหนเป็นบวกและฝั่งไหนเป็นลบ และดูยังไงครับ ของผมจะใช้เป็น มัลติมิเตอร์ดิจิตอล ซึ่ง มองง่ายครับ ตัวเลขก็จะ เข้าใจง่าย ก่อนอื่นเราจะมา ตั้งย่านมาที่โวลต์นะครับ โวลต์ DC แบตเตอรี่ ที่เป็นถ่านจะใช้ เป็นไฟ DC นะครับ ซึ่งเราก็จะเข้าหน้า DC หลังจากนี้นี่คือแบตเตอรี่ DC นะครับ หากไม่มีขั้วให้เราเห็นอย่างนี้ เราจะวัดหา ขั้วกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะใช้ ตัวเช็คนะครับที่ สีดำและสีแดง สีแดงจะเป็นบวก สีดำจะเป็นลบ เราจะใช้สีแดงจี้ไปที่ขั้วไหนก็ได้ครับ และสีดำ เราวัดกันเลยนะครับ จากหน้าจอจะขึ้นที่ 0.5 นะครับ 0.5 โวลต์ ซึ่งสีแดงกับสีดำจี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้น เราจะสลับ จากสีดำไปหาสีแดงนะครับ และดูที่หน้าจอ เมื่อจี้เข้าไป ขึ้น 0.5 เหมือนกันนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่าจุดบริเวณนี้ จะมีลบติดนะครับ หากติดลบแสดงว่าขั้วผิด แสดงว่าที่เราจี้ไป ขึ้นลบ 0.5 ฝั่งที่เป็นสีดำครับ ขั้วผิด และเราต้องลองสลับกลับมาที่จุดเดิมนะครับ เอาดำมาจี้แดง เอาแดงมาจี้ดำเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตว่า เลข 0.5 จะไม่มีติดลบแล้วนะครับ แสดงว่า ขั้วของแบตเตอรี่ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวก และฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบ นี่ครับ แสดงว่าเราจะรู้แล้วว่าฝั่งไหนเป็นบวกและฝั่งไหนเป็นลบ เพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดการ ต่อขั้วผิดทำให้เกิดวงจรช็อตได้ครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งวิธีในการเช็คนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ